โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Assassin's Creed Part ห้า อีกครั้งหนึ่ง ทำไมถึงพูดว่าอีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะว่าผมอัด Part ห้าไว้แล้วนะครับตอนหนึ่ง แต่ว่าโปรแกรมอัดนั้นมันตัดอัตโนมัติ ผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังแล้วกันว่า เมื่อคลิปที่ผมอัดไปก่อนนั้นนี้มีอะไร เนื้อเรื่องหลักมีแค่เราไปพบเมียของเรานะครับ ที่อเล็กซานเดรียเรียบร้อย แล้วเราก็จะได้ quest อ่าให้ไปฆ่า The Snake มา นี่นะครับ quest นี้ อันนี้คือ quest หลัก เพราะฉะนั้นเราก็สามารถไปกันต่อได้ quest นี้เนี่ย เขาให้เราไปขโมย มีเด็กคนหนึ่งที่มัน มอบ quest เรา ก็คือให้ไปขโมยสิ่งของจากพวกโจร นะครับ โอ้ตรงนู้นมี ของน่าอร่อยอยู่ด้วย ไอ้ตรงนี้นี่ผมมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วนะ โอเค แต่ผมอยากไปขโมยของพวกนั้นก่อนอะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมมานะ ตอม เออ มาดิครับ มาดิครับ โอเค ไป ผมว่าเราน่าจะต้องสเตลว่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่ามันมีกี่ตัว มีแค่สี่ตัวเองอะ สี่ตัวจริงไหมเนี่ย ถ้างั้นก็สบายแล้วละ แจ๊บ แต่เดี๋ยวก่อน เออ เอาแต่นอนพวกนายนะ เอาแต่นอน หมดละ ต่อไป quest ที่เราจะไปนั้น เราจะไปทำ quest หลักกัน เราจะไปทำ quest หลักกันนะครับทุกคน ไม่น่าเชื่อครับ โอ้แต่มันไกลมากเลยอะ ฉะนั้นผมว่าเรา fast travel กันดีกว่า โอเคครับ ไม่น่าเชื่อครับ วันนี้ เราจะมาทำ quest หลักกันนะครับ ไม่น่าเชื่อครับ ไป ลุย Find Assassinate Gennadios เมืองนี้เจริญนะครับ เออผมมาก่อนแล้วนะครับ เมื่อ part ห้า ห้าจุดหนึ่งแล้วกัน
Oro καλός.
นะผม ผมได้มาที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า ทุกคนอาจจะไม่เห็น
Oh.
โอเค ผมว่า ผมว่าเราต้องเดินแล้ววะ ป้อมปราการมันใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าจากด้านนี้แล้วกัน
I should not be seen in this area.
ผมว่าผมจะเคลียร์ที่นี่เลยวะ เอาแบบ ให้ไม่เหลือทหารเลยอะ เฮ้ย โอ้โห เห็นเฉย โอเค เห็นแค่สอง เห็นแค่สอง ไม่มีใครรู้ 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 อืม เอ่อ เอาไงต่อดีอะ โอเค ผมว่าผมเคลียร์ข้างหน้าเสร็จ หน้าซ้ายเสร็จผมไปเคลียร์ฝั่งนู้นต่อดีกว่า เฮ้ย เชี่ย ทหารมันเยอะกว่าที่คิด มันเยอะกว่าที่คิดเอาไว้หลายเท่า ไม่เห็น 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 มาเป้า มาเป้า เออ คิดไปเอง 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 ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย
Nothing.
อันที่ อันที่ จริงก็ไม่มีอะไร
Better stay sharp, though.
อันที่จริงก็ไม่มีอะไร อันที่จริงก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าเดินมาแบบนี้ เดินมาแบบนี้บอกได้เลยว่า บอกได้เลยว่า บอกได้เลยว่า ตายดิครับ รออะไรอ่ะ โอ้ย ข้างล่างนี่แม่ง
I don't like vermin.
เฮ้ย มี มีมีมีตัวอยู่ใกล้
I don't know. Keep a lookout.
No one's jumping us today.
มีตัวอยู่ใกล้ด้วย มีตัวอยู่ใกล้แค่นี้เองอ่ะ โอ้โห ไปไกลๆหน่อย
We have the edge.
Rubbish idiots. Can't tell
ไปไกลๆหน่อย
turn and bite you.
Shows here.
เออ
Kill it.
เออ มา มา
Trouble here.
ทหารมันสปอนเรื่อยๆหรือเปล่าวะเนี่ย
Hey, what?
สงสัยเปล่าสงสัยเปล่าสงสัยป่ะสงสัยป่ะ สงสัยป่ะสงสัยป่ะ มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยสงสัยหน่อยสงสัยหน่อย
Nothing.
โอ้ไม่
Not sure the coast is clear, though.
nothing เยี่ยม ถ้าไม่สงสัยแบบนี้บอกเลยว่า เจ้าน่ะตายไปแล้ว เอาวะเอาวะ จังหวะนี้วะ จังหวะจังหวะนี้วะทุกคน อ่า โอเค โอเคเอานี่ก่อน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะแบกศพเพื่อนมันไปไหน ไม่ให้จัด ไม่ให้พูดไม่ให้พูด โอ้โหมันมีการเห็นศพว่ะ อย่างนี้แม่งลำบากละ โอเคจะไปจัดการฝั่งนู้นก่อน ตรงนั้นรอไปก่อนนะ รอไปก่อนนะรอไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hey! Useless to run! Got you now!
มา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 เข้ามาเข้ามา อืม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  เงียบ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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเออ เนียนเนียนเราเนียนป๊อปปี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมอืมอืม เอออืมเออ เออ อืม อืม ไม่ให้ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด มันมีตัวนอนอยู่ตรงนี้แล้วผมไปจัดการในตัวนี้เฉยเลยอะไรวะเนี่ย โอ้เกือบไปละเกือบไปละ น้อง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 เบาหน่อยน้องเบาหน่อยน้องเบาหน่อย โอเค ป้าป้าเบาป้าเบาป้าเบา
Hey, what?
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิมาดิ
What? That's it. Die!
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห อืม อืม เดี๋ยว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 ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร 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 โอเค โอเคโอเค เราปล่อย เพื่อนเราไปก่อน
Many thanks, friend. God shelter you. I will be destroyed!
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
Die, worm.
โอ้โห มีหัวหน้าอีกอันนึง
Something's going on.
โอเค
Hey!
อืม เราจัดการตัวใหญ่ก่อน
Trouble here!
โอเค
There's nothing here.
เฮ้ยเดี๋ยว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 เลยนะเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยอืมเงียบไปเงียบเงียบไปเดี๋ยวไอ้นี่มันกลายเป็นผู้ช่วยเรางั้นเหรอแจมดิ
Thank you so much.
แจมดิ แจมดิแจมดิ
Hey, wait. Ready to serve.
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 
Bit old to be playing oh.
สงสัย เปล่า
such games, no?
เฮ้ยเชี่ย
Worms can have you. Death to the Ptolemies!
เดี๋ยว ทำไมมึงไม่เนียนเอาเลยเนี่ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเรามันไม่เนียนเลย
Lighting the brazier! Was meant to think this was a good idea.
โอเค
Nothing down here. No way that'll
โอเค
No getting jumped.
เพื่อนเราน่าจะตายไปแล้วอ่ะต้องมีการเสียสละกันวะโทษทีโทษทีเฮ้ยเชี่ยอย่ามาทีละสองตัวดิมาทีละตัวมาทีละตัว
Hey! Trouble here! On my way!
มันเห็นเราเหรอวะนั่นออกไปแล้วไอ้นั่นออกไปแล้วเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเออ
Something is going on. Weapons ready, Phile.
โอ้โห โอเค ผมว่าผมจะเคลียร์หมดเมืองว่ะ
Hey, wait!
เฮ้ยเดี๋ยว
Die, die!
โอ้โห โอ้โห โอ้ อืม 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 มาดิ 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 มาดิ
Time is up!
อืม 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 โอ้ย เดี๋ยว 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 อืม มา มา มา
Mine now!
อืม เออ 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 มาดีครับ มาดี สวัสดีเพื่อน สวัสดี ไป
Ah, my friend, you have my thanks.
ไป
Bastard can fight! Shit!
เฮ้ย เดี๋ยว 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 มีคนปะวะแถวเนี้ย
Ready. Still here, I see.
กลัวมีคนอะ
So you are a true friend. Thank you. Time to run!
Time to run. เยี่ยม
Son of a whore! I need some help!
โอเค นี่เขายืนทำอะไรอยู่อ่ะ เขายืนทำอะไรอยู่อ่ะ
He is too strong.
อ่ะฉี่วะ อืม ฉี่วะ ฉี่วะ มัวแต่ฉี่ มัวแต่ฉี่ อุ้ย เราได้โล่ใหม่ด้วย เปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลย โอเค แทบจะหมดแล้ว ต่อไปก็เหลือแค่นั้นแล้ว สามคน กำลังเดินขึ้นมา โอเค ต้องจัดการไอ้ลูกกระจอกมันก่อนวะ แล้วเราก็ มันเดินติดกันเลยอ่ะ อย่างนี้ยากละ ยากแล้ว อย่างนี้ยากแล้ว เฮ้ย มันเห็นศพ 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 มันเห็นศพ
That's disgusting.
Alarm! Over here!
Watch my back.
Kill you myself if you slack off now.
Going to die, you shit. Hear me? Work together.
Hey! Protect the Archontas first!
อืม เออ มา มา อืม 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 เออ อืม อุ๊ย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 ใจเย็นใจเย็น ไอ้นี่นี่ เออ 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 มา อืม อืม ตายไป ตายไป เรียบร้อย เกลาดินอส โอ้โห สเตลอะ ยังเหนื่อย
Why have you dragged me into the land of the dead?
You sought to kill my wife!
เอ อ
Your whore of a wife is a murderess, willfully
เดี๋ยว
and wantonly. I did my duty as a Phylakitai, and for this you have taken my life. Is your vengeance above all law, Medjay? Be warned, the Phylakes will hunt you down and exact revenge.
May the Hidden One walk beside you. The Lord of the Duat awaits.
เออ สวยงาม สวยงามครับ โอ้โห เคลียร์ได้แบบ absolutely เคลียร์ว่ะ โอเค ผมไปเคลียร์ทุกอย่างเลยในค่าย ผมจะทำให้ค่ายนี้มันโล้นเลย โอ้ รู้สึกวันนี้นี่ frame rate มันจะ drop ลง เพราะว่าผมปรับภาพสูงขึ้นนะ ถ้าเกิดดูแล้วมันแปลกๆหรือเปล่า เนี่ยมันหมดแล้ว ตรงนี้ผมต้องไอ้นี่ยังไงวะ จุดไฟ อ๋อ ผมมีนี่อยู่นี่หว่า จุดยังไงเนี่ย โอ้ย เอ้ยเดี๋ยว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  มันรีใหม่หมดเลยปะเนี่ยอย่าบอกนะมันรีศัตรูใหม่หมดเลยที่ผม stealth ไปเมื่อกี้ งั้นขอเวลาแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม เออ อืมอืมมาดิครับ เจอกันไอ้น้อง เจอกันไอ้น้องมองอะไรอยู่ เออมาดิครับ อืม อืมเออ มาดิครับ
God's
God's bless you.
โอเค เรียบร้อย เออนี่ชุดสีดำโอ้โหอย่างเท่ เราน่าจะไปฆ่า The Snake กันแล้วนะตอนนี้ แต่เราจะยังไม่ฆ่าในตอนนี้นะครับเราจะไปฆ่าในตอนหน้ากันนะครับเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้มาสั้นๆเพราะว่า อัดไปแล้วคลิปนึงแต่ว่ามันผิดพลาดนะครับทุกคน ก็จะต้องขออภัยด้วยนะครับเจอกัน